ผมเชื่อว่ารองเท้าสองคู่นี้มีเพื่อนๆอยากจะให้เปรียบเทียบกันมากที่สุดนะครับ อีกคู่หนึ่งเลย ใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็นโอ้โห โอ้ยใจเย็นใจเย็นเบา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 ค่อยๆคุยค่อยๆคุย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะนำรองเท้าวิ่ง สอง รุ่นท็อปนะครับจาก สอง แบรนด์ค่ายยักษ์ใหญ่นะครับมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ นั่นก็คือ Adidas Adizero Adios Pro สี่ กับ Nike Alphafly 3 นะครับอ่ะ มาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าทั้ง สอง รุ่นเนี่ย แตกต่างกันอย่างไรแล้วคู่ไหนดีกว่า หรือว่าต้องเรียกว่าคู่ไหนมันเป็นยังไงคู่ไหนเหมาะกับใครมากกว่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะก็ บอกก่อนเลยว่า คลิปนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ผู้วิ่งหรือตัวผมเองเนี่ยวิ่งด้วยความเร็ว pace ก็อยู่ประมาณ pace หก pace เจ็ดอันนี้ pace แข่งนะ ถ้าวิ่งทั่วๆไปก็ pace เจ็ด pace แปดอ่ะเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าเป็นคนวิ่งช้านะ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับว่า สอง คู่นี้รู้สึกอย่างไรและแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เริ่มจากตัวสเปคเลยนะครับ ตัวสเปคนะตัว upper upper เนี่ยของตัว Adios Pro สี่ นะครับจะเป็นแบบ mesh รุ่นใหม่นะครับ คือมีความนุ่มมาก เป็นวัสดุที่ผมชอบนะ คือใส่สบายคำว่าสบายคือการสัมผัสมันดีครับ ใส่เข้าไปแล้วมันนุ่ม นุ่มสบายนวลเท้าไปหมดเลยนะครับ ก็ถือว่า upper ตัวนี้ผมชอบมากๆนะครับสำหรับ Pro สี่ ขณะที่ตัว Alphafly 3 นะครับก็จะเป็น Atomknit Atomknit สองจุดศูนย์ ใช่ไหมเออ Atomknit ซึ่งก็จะเป็นถักเป็นผ้าถักที่ ผมยกให้เป็น upper อีกหนึ่ง upper ที่ดีมากๆนะของปีที่แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นผ้าถักแล้วก็ เป็นรูโปร่งๆโปร่งแสงระบายอากาศได้เป็นเลิศนะครับ ที่สำคัญคือ upper ตัวนี้มีความกระชับเข้ารูปเท้าเราได้ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกันแล้ว upper สองรุ่นนี้นะ ในเรื่องความนุ่มสบาย ผมว่า Pro สี่นุ่มกว่านะครับ แต่ในเรื่องการระบายอากาศรวมไปถึงความกระชับแล้วก็ ความเป็นนวัตกรรมเนี่ยผมยังยกให้ Alphafly สาม เหนือกว่านิดๆนะ อันนี้มุมส่วนตัวของผมนะครับ เพราะว่า Pro สี่ มันระบายอากาศไม่ค่อยดีนั่นเอง แต่นุ่มกว่า ข้อต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของตัวเชือกนะครับ เชือกรองเท้าเนาะของตัว Alphafly สาม ก่อนบ้าง Alphafly สาม ก็จะเป็นแบบ Sockalite นะ เป็นแบบเหมือนถุงเท้าผ้าถักนะครับ ก็ให้ความกระชับแล้วก็เข้ากับเท้าเราได้ดี ผมไล่ไปจนถึงบริเวณ heel collar ด้วยนะ มันลักษณะจะเป็นการถัก knit ไปทั้งชิ้นเลยครับ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่แบบสุดยอดนะสำหรับรองเท้าวิ่งนะครับ ซึ่งก็ให้ความกระชับสวมใส่สบายนะครับ ยกเว้นคนที่มีหน้าเท้ากว้างมากๆ สอง อี สี่ อี เนี่ยอาจจะรู้สึกอึดอัดเกินไปนะครับ แต่ผมว่าใส่ได้ดีแล้วก็สบายกว่ารุ่น สอง นะ ขณะที่ตัว Pro สี่ ก็จะเป็นเชือกมาตรฐานทั่วไปนะครับ เป็นรูมาตรฐานแต่ว่าถือเป็นเทคโนโลยีของเขาเหมือนกันนะครับ ชื่อเทคโนโลยีว่า Light Lock นะครับ ซึ่งเมื่อเราไล่เชือกแล้วเนี่ยไล่เชือกให้ดีปุ๊บเนี่ยการกระชับหลังเท้าตัวบริเวณเท้าก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบเรื่องความกระชับเนาะผมว่าพอๆกันแต่ ของตัว Alphafly สาม เนี่ยคือมันใส่ชุบจบเลยไม่ต้องไล่เชือกอะไรมากนะครับขณะที่ Pro สี่ จะต้องใช้เวลาปุ๊บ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 จัดทรงของเขานิดหน่อยนิดหน่อยนะครับเพราะนั้นข้อนี้ก็ ให้ Pro สี่ แล้วกันเอ้ยโทษครับให้ Alphafly สาม แล้วกันรู้สึกว่ามันไม่ต้องมาไล่เชือกอะไรให้ยุ่งยากนะครับขณะที่ Heel Collar ก็ตัวนี้บอกไปแล้วเป็นแบบถักนะครับขณะที่ตัวนี้นะครับ Heel Counter เป็นแบบโครงๆ Heel Collar จะมีบุฟองน้ำซ้ายขวานะครับซึ่งก็ล็อกกระชับข้อเท้าได้ดีแต่นิดหนึ่งสำหรับ Pro สี่ นะครับตัวหลังเท้ามันจะงุ้มๆเข้าหาเอ็นร้อยหวายเพราะฉะนั้นหลายๆท่านก็เจอปัญหามีอาการกดมีอาการเจ็บตัวเอ็นร้อยหวายนิดหน่อยนะครับขณะที่ตัว Alphafly สาม ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นสเปคภาพรวมของส่วนด้านบนนะครับครึ่งบนของทั้ง Pro สี่ แล้วก็ Alphafly สาม นั่นเอง ตอนนี้เท่าที่นับๆดูรู้สึกว่าผมจะชอบ Alphafly สาม มากกว่านิดนึงนะ มาถึงพระเอกของรองเท้าสองคู่นี้นะครับนั่นก็คือ Midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนะครับเริ่มจากตัว Alphafly สาม บ้าง Alphafly สาม นะครับก็จะใช้โฟมรุ่นท็อปสุดของ Nike นะครับเป็นโฟม Zoom X ที่มีความนุ่มเด้งแน่นนะครับแทรกกลางด้วยตัวแผ่นคาร์บอน Flyplate แบบเต็มผืนนะครับสังเกตว่าตัวแผ่นก็จะถูกวางแบบใกล้เท้าเราหน่อยนะเออจะถูกวางเหมือนโค้งขึ้นมาตรงวางวางใกล้ๆเท้านิดหนึ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญจุดเด่นของ Alphafly สาม ก็คือตัวนี้นะครับ Air Zoom Pod นะครับเป็นตัว Pod Air Zoom ที่ช่วยเสริมแรงเด้งแรงส่งให้วิ่งได้มันยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับขณะที่ตัว Pro สี่ นะครับจะเป็นโฟม Lightstrike Pro นะครับ Lightstrike Pro ที่ปรับจูนมาใหม่ให้ความนุ่ม นุ่มแบบนุ่มมากนะครับนุ่มมากนุ่มชนิดว่านุ่มที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับในฐานะที่วันนี้ผมยังไม่ได้ลองวิ่ง Endorphin Elite นะครับตัวนี้ถือว่านุ่มที่สุดนะครับแล้วก็แทรกกลางด้วยตัว แท่ง Energy Rod นะครับเป็นแท่งคาร์บอน Energy Rod สองจุดศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้สองคู่นี้ก็แตกต่างกันนะครับตัวแผ่น Alphafly สาม เป็นตัวแผ่น Flyplate คาร์บอนแบบแบนๆเนาะขณะที่ Pro สี่ จะเป็นแท่ง Energy Rod เป็นก้านๆนะครับเพราะนั้นตรงจุดนี้ก็ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังตอนความรู้สึกแล้วกันนะครับ Stack High อ่า Stack High นะครับของตัว Pro สี่ นะครับส้นเท้า สามสิบเก้า ด้านหน้า สามสิบสาม เนาะ drop หกนะขณะที่ตัว Alphafly สาม ส้นเท้า สี่สิบ ด้านหน้า สามสิบสอง drop แปด สี่เเออ drop แปด เพราะนั้น drop ต่างกันนิดหนึ่งนะครับสไตล์การวิ่งก็แตกต่างกันนะเออเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะว่าชอบอันไหนมากกว่ากันแล้วก็ บริเวณพื้นยาง เนาะพื้นรองเท้าของตัว Pro สี่ มีสองแบบนะครับเป็นตัว Continental นะครับผสมกับ Light Traction นะครับที่เป็นยางใสๆก็เรื่องการเกาะถนนเรื่องความทนทานหายห่วงนะครับขณะที่ตัว Alphafly สาม นะครับก็ ตัวยางนะครับมีตัวยางด้านหน้ามีแปะตรงท้ายนะครับแล้วก็ มักจะมีปัญหาความเสียหายเกิดขึ้นตรงนี้นะครับแต่คู่นี้ผมแปะโซไว้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นเรื่องความเกาะเนี่ยผมว่า Pro สี่ทำได้ดีกว่านะครับ เรื่องความทนทานก็เหมือนกัน ความทนทานก็ Pro สี่ทำได้ดีกว่าแน่ๆ เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตการออกแบบ เราดูการออกแบบด้านท้ายก่อนนะครับ จะสังเกตว่า ทั้งด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ตรงส้นเท้าด้วยนะครับ Alphafly สาม จะมีความกว้างกว่าเนาะมีจุดที่สัมผัสพื้นได้มากกว่า Pro สี่นะครับ Pro สี่ มันจะเว้าตรงกลางนะครับ แล้วก็มีเฉือนตรงนี้นิดนึง แต่ว่าก็ถือว่ามั่นคงนะ แต่ผมจะให้ดูขนาดเฉยๆว่าความกว้างตั้งแต่หัวจรดท้ายเนี่ยของตัว A Alphafly สาม เนี่ยจะมีความกว้างมากกว่า Pro สี่ นั่นเองนะ ทีนี้ เรื่องสเปคยาวเหลือเกิน แต่ก็พยายามรวบรัดให้เร็วที่สุดนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบอันไหนนะ ผมไปเล่าถึงความรู้สึกดีกว่า ผมเชื่อว่าหลายๆ คนอยากจะรู้ อยากจะรู้แล้วล่ะว่าเฮ้ยวิ่งช้าๆเนี่ยคู่ไหนมัน work กว่ากัน
กูรูบ้างไม่รู้บ้าง ช่องที่นำเสนอเราไม่ดีนำเสนอเรื่องราวของการวิ่งรีวิวรองเท้าวิ่ง
มาถึงเรื่องความรู้สึกของการใช้งานบ้างนะครับ เอาเริ่มจากการสวมใส่เลยนะครับ การสวมใส่เนี่ย ตัว Alphafly สาม เนี่ยเหมือนจะใส่ยากกว่า ต้องบอกก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวลักษณะยืดนะครับ เป็นลักษณะตัว Sockalite นะครับ แต่พอใส่ฟึบเข้าไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกแบบมั่นใจอะรู้สึกว่าทุก เขาเรียกว่าอะไรอะทุกสรีระเท้าของเรามันถูกห่อหุ้มไปด้วยตัวรองเท้า เสมือนกับรองเท้ามันเป็นชิ้นส่วนอันเดียวกันกับเท้าเราอะครับ เออ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ ขณะที่ Pro สี่นะครับก็เป็นเหมือนรองเท้ามาตรฐานรองเท้าวิ่งนะครับ การใส่เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะ แต่ว่ามันอาจจะต้องมีการไล่เชือกนิดนึง ใช้เวลาไล่เชือกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเทคโนโลยี Light Lock เขาเนี่ยมันจะต้องมีการดึงเชือกให้กระชับนิดนึงนะครับ แล้วก็เมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยตัวบริเวณหน้าเท้าเนี่ย ในบริเวณหน้าเท้าผมรู้สึกว่า toe box ก็ขนาดพอๆกันนะ ความยาวของอความกว้างโทษทีครับ ความกว้างของ toe box ผมว่าใกล้เคียงกัน ถึงแม้ สอง ไซส์นี้จะคนละไซส์นะ Alphafly สาม นี่ไซส์ เก้า Pro สี่ ไซส์ เก้าจุดห้า นะครับ ยู เอส แล้วก็ความยาวเนี่ยตัว Pro สี่ สั้นกว่านิดนึงนะก็ไม่ได้เป็นนัยยะอะไรนะครับ แต่ว่าเวลาใส่เนี่ย สัมผัสของตัว Pro สี่ จะรู้สึกนุ่มกว่า แต่ว่าตัว Alphafly สาม จะได้เรื่องความกระชับแล้วผมก็ชอบนะ เพราะว่ามันระบายอากาศดีอ่ะ เออ upper มันดีนะ ชอบจริงๆ upper Alphafly สาม ผมว่าเป็น upper ที่แบบเบอร์ต้นๆเลยนะ แล้วก็ความมั่นคงอ่าเรื่องสำคัญเลย ผมเป็นคนที่มีอาการเท้าล้มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นความมั่นคงนี่ต้องบอกก่อนเลยเวลาเดิน พูดถึงอาการล้มในเนี่ยผมว่าไม่เยอะทั้งคู่ ถือว่าเป็นรองเท้าที่ให้ความมั่นคงได้ดีระดับหนึ่งทั้งคู่นะครับ เพียงแต่ว่าถ้ากรณีเวลาเดินหรือว่าวิ่งช้าๆเนี่ยทั้งสองคู่เนี่ยมันจะแตกต่างกันนิดนึงครับ คือตัว Pro สี่เนี่ยจะรู้สึกว่าส่วนที่มันวางเท้าเนี่ยมันวางได้แบบนิ่งกว่า แต่โฟมมันนุ่มไหมครับ พอโฟมมันนุ่มเนี่ยเวลาเราเดินหรือว่าวิ่งช้าๆปุ๊บเนี่ยมันเลยจะรู้สึกว่าโฟมมันหยุ่นกว่า มันเลยมีความแบบยุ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 บแกว่งกว่า งงไหมวางเท้าได้ดีครับ ไม่ล้มไม่อะไร แต่ว่าโฟมมันนุ่มปุ๊บเนี่ยพอเราเดินปุ๊บมันก็เลยแบบยุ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 บนิดนึงนะครับ ขณะที่ Alphafly สามเนี่ย ดูแบบโฟมจุดลงเนี่ยมันลงได้ดีนะครับแต่ถ้าเรามองตรงส้นเท้า ส้นเท้าเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเป็นเรียวๆเรียกเป็นทรงถ้วยนะครับเป็นกรวยๆนะเพราะนั้นถ้าเวลาเราเดินหรือว่าวิ่งช้าๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่าไอ้ศูนย์ถ่วงตรงเนี้ยมันจะแกว่งกว่าเนาะถึงแม้โฟมมันจะมีความนุ่มกว่านะครับแต่ว่าตัวเอ้ยโทษครับโฟมมันจะแน่นกว่าไม่ค่อยยุบย้วยแบบยุบไปยุบมานะครับแต่ว่าไอ้ตัวโค้งๆตรงเนี้ยต้องระวังเนาะถ้าใครไม่ชินกับรองเท้าเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับเพราะนั้นถ้าเทียบความมั่นคงสองคู่นี้แล้ว ผมว่าพอๆกันแต่มันคนละ feel อ่ะเออคนละ feel อ่ะไอตัวเนี้ยมันลงเท้าได้เต็มแต่ว่าโฟมนุ่มจนมันยิบยับยิบยับนะครับขณะที่ Alphafly สามเนี่ย รู้สึกว่า เวลาลงเดินลงส้นหรืออะไรอ่ะรู้สึกว่าพื้นที่มันมันสัมผัสน้อยอ่ะมันมีโอกาสแกว่งมากกว่าแต่โฟมมันนิ่งกว่าก็เลยให้คะแนนเท่ากันแล้วกันนะเอองงไหมนะต่อไปวิ่งช้าๆ jogging jogging ผมวิ่ง pace เจ็ดครึ่ง pace แปดนะครับ ถ้ามีมุมนี้นะผมว่าผมชอบ Pro สี่ Pro สี่จะเป็น feel แบบนุ่ม นุ่มสบายเลยวิ่งช้าๆก็นุ่มครับจะลงกลางเท้าส้นก็ยังพอได้เลยแต่ว่ามันจะแกว่งอย่างที่บอกเพราะว่าโฟมมันนุ่มไงเพราะฉะนั้นวิ่งตัวของ Pro สี่เนี่ยวิ่งช้าๆผมรู้สึกว่าวิ่งสบาย มันนุ่มมันไปได้เรื่อยๆนุ่มเด้งนวลเท้าแบบ jog ไปได้เรื่อยๆที่สำคัญคือมันมีความกลิ้งไหลด้วยนะครับมีความกลิ้งไหลจากตัวเนี่ยรูปทรง Meta Rocker ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเวลาลงปุ๊บเนี่ยมันจะมีแรงกลิ้งส่งด้วยแล้วก็ วิ่งสบายมากวิ่งช้าได้เลยล่ะผมอยากจะบอกว่า Pro สี่นี่เป็นหนึ่งในรองเท้า super shoe อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่วิ่งได้แทบทุก pace เลยผมว่าวิ่งได้นะครับขณะที่ถ้าวิ่งช้า โดย Alphafly สามเนี่ยผมว่าไม่ได้ประโยชน์อะไร <laughs> เออเนาะมันก็จะเป็น feel แบบนุ่มไหมนุ่มนะโฟม Zoom X ยังไงเอกลักษณ์เขาก็นุ่มครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีประโยชน์ถึงแม้ว่า drop มันจะสูงกว่า drop เยอะกว่า drop แปดเนาะสี่สิบ สามสิบสอง drop แปดเนี่ยตามโดยปกติเนี่ยผมคิดว่า drop เยอะๆเนี่ยมันน่าจะกลิ้งกว่าแต่กับถ้าเอาความกลิ้งเนี่ยผมรู้สึกว่า Pro สี่กลิ้งมากกว่าขณะที่วิ่งช้าๆกับ Alphafly สาม ผมว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากถึงต่อให้กระทั่งลงตรงจุดนะลงตรง pod เนี่ย Air Zoom Pod เนี่ยผมว่ามันก็ด้วยความที่เราช้าพอช้าปุ๊บวิ่งเจ็ดครึ่งเว้นวิ่งแปดใช่ไหมครับเรามีการแช่เท้าเนี่ย การทำงานของ Air Zoom มันก็ไม่ได้ผลเออไม่ได้มีผลมาช่วยอะไรเราเยอะครับเพราะนั้นมันก็จะเป็นรองเท้าวิ่งธรรมดาธรรมดาอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นคงด้วยซ้ำถ้าวิ่งช้าๆสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่ามันอาจจะมีแกว่ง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 บ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบเรื่องวิ่งช้าผมยกให้ Pro สี่โอเคกว่าวิ่งได้ดีกว่าใครที่วิ่งช้าจริงๆนะครับเริ่มต้นวิ่งจริงๆผมว่า Pro สี่ตอบโจทย์ได้ดีกว่านั่นเองนะ มาย่านความเร็วขึ้นมานะครับเป็นประมาณ pace แข่งของผมประมาณ pace หกอย่างเงี้ยหกครึ่งหกสี่ห้านะครับ ผมว่าได้ดีทั้งคู่นะครับได้ดีทั้งคู่เลยตัวนี้ Pro สี่ก็ยังได้ความรู้สึกนุ่มดิ้งนุ่มดิ้งนุ่มเด้งกลิ้งไหลวิ่งดีมากๆนะครับขณะที่ Alphafly สาม เริ่มทำงานแล้วเพียงแต่ว่าถ้าอยากให้รู้สึกว่าได้ถึงประสิทธิภาพของมันคุณต้องลงตรงนี้ ต้องมีสมาธิครับ แล้วก็วางเท้าให้ตรง Air Zoom Pod โอ้โห บอกตรงๆครับ ถ้าวิ่ง pace ห้า pace หก ขึ้นไปนะ วิ่ง Alphafly สาม ให้ตรง Air Zoom นะ ผมว่า ในมุมผมนะ ความเห็นส่วนตัวแฟน Adidas ก็อย่าโกรธนะ ผมเป็นแฟนทั้งคู่นะ ผมว่าถ้าวิ่งให้ตรง pod อะ Alphafly สาม แรงกว่า เขาเรียกว่าประหยัดแรงได้มากกว่านะครับ คือต้องเหยียบให้ตรงจริงๆนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ พอถ้าเราไม่ใช่นักวิ่งมืออาชีพไม่ได้เก่งอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบโฟกัสอะโฟกัสในการลงเท้าตลอดเวลาเงี้ยขณะที่ Pro สี่มันไม่ต้องโฟกัสอะไรครับ มันวิ่งไปเลย มันโฟม Lightside Pro มันนุ่มเด้งส่งทั้งก้อนอยู่แล้ว แล้วก็รวมถึงรูปทรงที่มันกลิ้งด้วยครับ คุณจะวิ่งยังไงก็วิ่งไปเถอะ มันช่วยอยู่แล้ว มันนุ่มเด้งวิ่งมันวิ่งสนุกวิ่งสบายอยู่แล้วนะครับ ขณะที่ Alphafly สาม เนี่ยวิ่งทั่วไปก็ไม่มีอะไร ถ้าเป็นลงตรงนี้ไม่ได้ช่วยอะไรครับ ลงปลายเท้าจนเกินไปก็ไม่ได้ช่วยนะ คุณต้องลงให้ตรงจริงๆ ถ้าลงตรงจริงๆปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกดสูตรติดอ่ะ คือมันปัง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 เลยนะ เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าถ้าคุณมีสมาธิแล้วก็โฟกัสการลงเท้าได้ตรง Air Zoom ตลอดเนี่ย ผมว่า Alphafly สาม แรงกว่า แรงกว่า Pro สี่ แล้วก็ช่วยให้คุณไปได้ข้างหน้าได้เร็วกว่าด้วยนะครับสำหรับคนที่วิ่งไม่เก่งนะ ส่วนคนที่วิ่งเร็ววิ่งเก่งอยู่แล้วก็แล้วแต่ว่าคุณชอบ character แบบไหนนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นข้อแตกต่างนะ อย่างที่บอกสรุปสั้นๆอีกนิดนึงครับ ตัว Pro สี่ เนี่ย ได้ทุก pace ช้าไปยันเร็วไป pace แข่งไปแบบเอาตั้งแต่ pace เจ็ด pace แปด pace หก pace ห้า pace สี่ pace สาม ผมว่าวิ่งได้หมดนะครับ วิ่งได้หมด ข้อเสียของมันก็คือถ้าวิ่งช้ามันจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นคง ยุบยุบหยุ่นหยุ่นนะครับ คู่นี้บอกเลยว่า ด้วยความที่ผมวิ่งไม่เร็วใช่ไหมผมเอาไปลง half ที่งานโพคาริมานะครับสิบกิโลแรกไม่เป็นไร พอผ่านกิโลที่ สิบสอง สิบสาม ตอนนั้นเริ่มเจ็บ ไอ ที บี ใช่ไหมครับ ผมก็เริ่มไม่มีแรงแล้ว ขาร้อยขาอ่อนแรงแล้วเนี่ย จะบอกว่า Pro สี่เนี่ยมันแกว่งเลยนะ ถ้าแบบขาไม่ค่อยมีแรงตบนะครับ แบบขาร้อยหมดแรงแล้วจริงๆเนี่ย คนที่วิ่งไม่ค่อยแข็งแรง หรือว่าวิ่งไม่ได้เร็วไม่สามารถซิ่งได้ตลอดเนี่ย Pro สี่มันจะเริ่มรู้สึกแกว่งๆแล้ว ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการบาดเจ็บข้อเท้าหรืออะไรก็ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อที่ควรตั้งข้อสังเกต ขณะที่ Alphafly สาม เนี่ย ผมซัดยาวๆมาแล้ว คู่นี้เคยวิ่งถึง ยี่สิบสาม กิโลนะครับ long run ยี่สิบสาม กิโลมาทีหนึ่งก็ บอกได้เลยว่า ไม่มีอาการแกว่งนะครับ ผมรู้สึกว่าวิ่ง long run เนี่ยยาวๆนะครับ ถ้าแข็งแรงคู่ไหนก็ได้ แต่ถ้าไม่ค่อยแข็งแรงหมายถึงว่า เพิ่งเริ่มวิ่งหรือว่าแบบ ไม่ได้วิ่งเร็วมาก แล้วก็วิ่งช้าๆ วิ่งเหนื่อยแล้วหมดแรงเนี่ยผมว่า ในมุมส่วนตัวเท่าที่ผมเคยเจออาการนะ Pro สี่เนี่ยพอหมดแล้วผมแกว่งเลยอะปวดข้อเท้าเลย ขณะที่ Alphafly สาม นะครับ ผมวิ่งยาวๆ วิ่งร้อยหมดแรงแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ อาจจะเป็นตัวโฟมตัวอะไรด้วยก็ได้ ก็แล้วแต่ตัดสินใจแล้วกันนะครับ ก็ เอาง่ายๆ ตอนนั้นอ่ะผมเกือบจะเอา Pro สาม เอ้ย Alphafly สาม เนี่ยไป full marathon ที่บางแสนด้วยนะครับ แต่ว่า ตอนนั้น Play Safe เอาเซโร่ไปก่อนก็เลย เลือก ไม่ถูกนะสองคู่นี้ มันคนละแนวอะถ้าถามผมตรงๆแบบ ในสไตล์ผมอะก็ต้องมีสองคู่ครับมันคนละแบบเลยทั้งคู่นี่เป็นรองเท้าที่ดีที่สุดของแต่ละฝั่งเลยนะของแต่ละค่ายเลยนะครับใน Adios Pro สี่ ก็ณตอนนี้ชั่วโมงนี้ผมว่าก็เป็นที่สุดของฝั่งค่าย Adidas นะครับเช่นเดียวกันนี่ก็ที่สุดของฝั่ง Nike Swoosh นะครับเพราะฉะนั้น มีทั้งคู่แหละนะแต่ว่าถ้าให้ผมเลือกนะ ชั่วโมงนี้เหรอ เออ ยาก คู่นี้ผมเลือกไม่ได้นะจริงๆเป็นการเปรียบเทียบรองเท้าวิ่ง คู่แรกเลยละกันที่ผมไม่ฟันธงเลยผมว่า ผม เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้นะครับบอกเลยว่าดีทั้งคู่นะครับ ดีทั้งคู่จริง <laughs> โทษทีเอาเป็นว่าสรุปไปแล้วนะว่า คู่ไหนดีกว่าไงนะครับก็มีทั้งคู่แล้วกันแต่ถ้าใครอยากจะมีคู่เดียวก็นั่นแหละครับถ้ามือใหม่นะผมว่าอันนี้มันได้นุ่มได้สบายครับแต่ถ้าวิ่งนานๆก็ต้องระวังเรื่องความยุบยับยุบยาบหน่อยนะครับส่วนคู่เนี้ย ต้องโฟกัสให้ดีในการลงเท้านะครับแต่ว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบสุดยอดของเทคโนโลยีอีกรุ่นหนึ่งนะที่เรียกได้ว่านวัตกรรมรองเท้าวิ่งในยุคปัจจุบันเท่าที่จะมีเนี่ยมันใส่มาในคู่นี้หมดเลยเพราะนั้นเลือกไม่ได้จริงๆก็แล้วแต่คุณตัดสินใจแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ยาวหน่อยไม่รู้ว่าจะได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่านะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่มีสคริปต์ใดๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนออีกนะครับขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ
รีวิวรองเท้าวิ่ง
จริง ต้องมีต้องมีทั้งคู่
วิ่งไม่เร็วแต่ก็ยังไม่หยุดวิ่งและที่สำคัญไปกว่านั้นคือการไม่หยุดซื้อรองเท้าวิ่ง